วันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติ รัฐบาลไทยได้ประกาศใช้พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสาม เพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญในการปกป้องทรัพยากรสัตว์ป่าของประเทศ จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็ได้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติฉบับเดิม โดยได้เปิดโอกาสให้เอกชนสามารถเพาะสัตว์ป่าบางประเภทได้ เพราะการเพาะเลี้ยงเป็นทางหนึ่งที่ช่วยให้สัตว์ป่าคงอยู่ต่อไป อย่างไรก็ตามสัตว์ป่าก็ยังถูกไล่ล่าและลดจำนวนลงเรื่อยๆ ดังนั้น การอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า เพียงเจ้าหน้าที่อย่างเดียวไม่พอ ต้องอาศัยความร่วมมือกับองค์กรต่างๆในสังคม ทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงประชาชนและเยาวชนของชาติ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี ทรงห่วงใยต่อทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า ทรงมีพระราชดำริแนวทางในการปฏิบัติงานด้านการอนุรักษ์เสมอมา ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสาม สมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ได้ร่างกฎหมายว่าด้วย การสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าขึ้น ด้วยพระมหากรุณาธิคุณแห่ง สมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี ครั้งเมื่อดำรงพระยศ สมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาล ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ทรงลงพระนามในพระนามในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตราพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ขึ้น ต่อมาวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมของทุกปี ถือเป็นวันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติ นับเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งต่อการอนุรักษ์ทรัพยากร